เคยรู้สึกไหมคะว่าในหัวของเรามันเหมือนมีตลาดนัดเปิดอยู่ตลอดเวลา มีทั้งเสียงคนคุยกันจอแจไปหมดเลย ทั้งเรื่องงานเรื่องค่าใช้จ่ายสิ้นเดือน เรื่องความสัมพันธ์ที่วุ่นวาย คือมันวิ่งวนอยู่ในหัวจนเราเหนื่อยล้าไปหมด เราทุกคนรู้ดีว่าถ้าอยากให้ร่างกายแข็งแรงก็ต้องลุกไปยิม ไปวิ่ง ไปออกกำลังกาย แต่คำถามก็คือ แล้วสมองของเราล่ะคะ ที่ทำงานหนักที่สุดเลย เราเคยพามันไปออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกถึงแก่นเลยค่ะ จากเนื้อหาในหนังสือ The Secrets of Meditation ที่เสนอไอเดียที่ทรงพลังมากว่า การทำสมาธิเนี่ยก็คือการออกกำลังกายสำหรับสมองนี่แหละ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการรื้อภาพจำเก่าๆ เกี่ยวกับการทำสมาธิทิ้งไปให้หมดเลย ไม่ใช่แค่เรื่องการนั่งนิ่งๆ สวดมนต์ แต่เราจะไปสำรวจรากเหง้าของมันที่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมทั่วโลก และที่สำคัญที่สุดคือหยิบเอาเทคนิคที่จับต้องได้ มาใช้แก้ปัญหาชีวิตจริงในยุคนี้ของเรากันค่ะ
ใช่เลยครับ และหนังสือเล่มนี้เปิดมาด้วยสถิติที่ผมว่าน่าตกใจมากนะ คือในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการประเมินว่าประชากรเกือบ1ใน 4 ต้องเผชิญกับความผิดปกติทางจิตบางอย่าง
1 ใน 4เลยเหรอคะ เยอะมากนะนั่น
เยอะมากครับ และภาวะซึมเศร้าก็เป็นสาเหตุอันดับต้นๆ ที่ทำให้คนไม่สามารถใช้ชีวิตหรือทำงานได้ตามปกติ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าที่เราคิดมากจริง ๆ หนังสือเล่มนี้เลยนำเสนอว่าการทำสมาธิเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องมือทางเลือกที่ปลอดภัย
อ๋อ คือเป็นเหมือนการเยียวยาจากข้างใน
ใช่เลยครับ เป็นการเยียวยาตัวเองจากภายใน โดยที่มันไม่มีผลข้างเคียงอันตราย
เหมือนยาบางชนิดหรือแอลกอฮอล์ที่บางคนใช้
ถูกต้องครับที่หลายคนอาจจะหันไปพึ่งพาเวลาเครียด
ซึ่งจุดเนี้ยสำคัญมากเลยนะคะ หนังสือย้ำว่ามันไม่ใช่ยาวิเศษที่แบบปุ๊บปั๊บเห็นผล แต่มันคือการฝึกฝนเหมือนการเล่นกล้ามเลย ไม่มีใครเข้ายิมวันแรกแล้วกล้ามขึ้นทันที แต่มันคือการทำซ้ำๆสม่ำเสมอ ที่ดีก็คือยิมสำหรับจิตใจแห่งนี้มันเปิดตลอด 24 ชั่วโมง เราทำได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเดินทางไปถึงอินเดียหรือทิเบตเลย แค่วันละ 10 นาทีในมุมสงบสงบที่บ้าน ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ พอได้ยินว่าเรื่องนี้มันสากลแล้วก็เก่าแก่ขนาดนี้ มันทำให้คิดเลยนะคะว่า แสดงว่ามนุษย์เราต่อสู้กับความฟุ้งซ่านในหัวตัวเองมาเป็นพันๆปีแล้วสินะ แต่ภาพจำของคนส่วนใหญ่ก็ยังผูกติดการทำสมาธิไว้กับศาสนาพุทธเป็นหลัก ในหนังสือเขาอธิบายเรื่องรากเหง้าที่หลากหลายนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
เป็นประเด็นที่น่าทึ่งมากครับ หนังสือพาเราย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีก คือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ต้องย้อนกลับไปที่ศาสนาฮินดูเมื่อกว่า 5,000 ปีก่อนเลย
5,000 ปี
ใช่ครับ โดยมีโยคะเป็นหัวใจสำคัญ ในปรัชญาฮินดูเนี่ยเขาจำแนกสภาวะของจิตใจมนุษย์ออกเป็น 5 ระดับ ตั้งแต่ระดับที่ฟุ้งซ่าน กระสับกระส่าย ควบคุมไม่ได้ ที่เรียกว่ากสิปตะ
ซิปตะ
ไปจนถึงระดับสูงสุดคือจิตที่สงบนิ่ง และสามารถจดจ่อกับสิ่งเดียวได้อย่างสมบูรณ์แบบ ที่เรียกว่า นิโรธ
นิโรธะ
ซึ่งการทำสมาธิก็คือกระบวนการฝึกฝนเพื่อยกระดับจิตใจจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนั่นเองครับ
เหมือนเป็นการไต่ระดับของจิตใจ แล้วพอมาถึงยุคของศาสนาพุทธที่เราคุ้นเคยกันดี มันมีการพัฒนาต่อยอดไปอย่างไรคะ
ในศาสนาพุทธนี่ถือเป็นแกนหลักของการปฏิบัติเลยครับ หนังสืออธิบายรูปแบบการฝึกหลักๆ ไว้2อย่าง ที่หลายคนน่าจะเคยได้ยิน คือสมถะกับวิปัสสนา
ค่ะ เคยได้ยินอยู่
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ สมถะก็เหมือนการวิดพื้นให้จิตใจแข็งแรง คือฝึกเพื่อให้เกิดความสงบ มีสมาธิจดจ่อทำให้จิตใจนิ่งไม่แกว่งไปมา
เข้าใจละ
ส่วนวิปัสสนาคือการนำเอาจิตใจที่แข็งแรงและนิ่งแล้วนั้น มาใช้เป็นเครื่องมือในการพิจารณาความเป็นจริงของชีวิต เพื่อให้เกิดปัญญาและความเข้าใจในสัจธรรม ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงค้นพบการตรัสรู้ในขณะที่ทำสมาธินี้เองครับ
เดี๋ยวสิคะ พอพูดถึงศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ภาพจำของคนส่วนใหญ่คงไม่ใช่การนั่งสมาธิแน่ๆ มันไปอยู่ในรูปแบบไหนได้บ้างคะเนี่ย นึกภาพตามไม่ออกเลยจริง
นี่แหละครับ คือส่วนที่ผมว่าเปิดโลกทัศน์มากๆในหนังสือเล่มนี้ ในศาสนาคริสต์โดยเฉพาะนิกายคาทอลิก
ๆ ค่ะ
การสวดสายประคำหรือโรสรีนั่นแหละครับ คือรูปแบบหนึ่งของการทำสมาธิที่ทรงพลังมาก
อ๋อ อ๋อ ที่เป็นลูกปัด
ใช่ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การท่องบทสวดไปเรื่อยๆ แต่ผู้สวดต้องใช้สมาธิอย่างลึกซึ้งในการจดจ่อกับแต่ละเม็ดของสายประคำกับแต่ละบทอธิษฐาน มันคือการทำซ้ำๆเพื่อให้จิตใจจดจ่ออยู่กับพระเจ้า
โอ้โห ไม่เคยนึกถึงในมุมนี้มาก่อนเลยค่ะ มันคือการใช้กิจกรรมทางศาสนาเป็นเครื่องมือในการรวมสมาธินั่นเอง แล้วในศาสนาอิสลามล่ะคะ
คล้ายกันเลยครับ มีบันทึกว่าท่านศาสดามูฮัมหมัดเอง ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำสมาธิในถ้ำ
อืม
และในศาสนาอิสลาม ก็มีรูปแบบการทำสมาธิที่เรียกว่าตะดัดบุร ซึ่งเป็นการใคร่ครวญความหมายของคัมภีร์อัลกุรอานอย่างลึกซึ้ง เพื่อเข้าถึงพระเจ้าและเข้าใจพระประสงค์ของพระองค์
ไม่ใช่แค่การอ่านเฉยๆ
ไม่ใช่เลยครับ คือการดำดิ่งลงไปในความหมาย หรือแม้แต่ในศาสนายูดาห์ก็มีการทำสมาธิปรากฏอยู่ในปรัชญาสายลึกลับอย่างคับบาลา และก็ฮาซิดิกมาเป็นพันๆปีแล้วครับ
จริงด้วย พอฟังแบบนี้แล้วมันมีจุดร่วมหนึ่งที่น่าทึ่งมากที่หนังสือพูดถึง คือเรื่องการใช้อุปกรณ์ช่วยนับ ไม่ว่าจะเป็นลูกประคำ108 เม็ดของชาวพุทธและฮินดู สายประคำของคาทอลิก หรือแม้แต่ลูกปัดสวดมนต์ของชาวมุสลิม หน้าที่ของมันเหมือนกันเป๊ะเลย คือเป็นเหมือน
เป็นเหมือนสมอครับ
ใช่ เป็นสมอที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจไม่ให้ลอยฟุ้งไปที่อื่น
ถูกต้องเลยครับ ถ้าเรามองภาพรวมนะ แม้เป้าหมายปลายทางอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย ระหว่างการแสวงหาการตรัสรู้ในศาสนาตะวันออก กับการเชื่อมต่อกับพระเจ้าในศาสนาตะวันตก แต่เครื่องมือที่ใช้กลับเป็นสิ่งเดียวกัน นั่นคือการฝึกควบคุมความสนใจของตัวเอง เพื่อสร้างสภาวะจิตใจที่สงบและแจ่มใสขึ้นกว่าเดิม มันเป็นเรื่องสากลของมนุษย์จริง ๆ ครับ
พอเห็นแล้วว่าแนวคิดนี้มันสากลและเก่าแก่ขนาดนี้ ก็น่าคิดนะคะว่า คนสมัยก่อนเขาใช้มันแก้ปัญหาอะไร แล้วเทคนิคพวกมันจะยังใช้ได้กับปัญหาของคนยุคใหม่อย่างเรื่องความเครียดมหาศาลของเราได้ไหมคะ
เป็นคำถามที่นำไปสู่ภาคปฏิบัติได้ดีมากครับ เพราะแก่นของมันไม่เคยเปลี่ยนเลย หนังสือในบทที่ 3 ให้เทคนิคที่ทำตามได้จริง และเรียบง่ายมากในการใช้สมาธิเพื่อลดความเครียดโดยเฉพาะเลย ข้อแรกคือ หาสถานที่สงบครับ
อืม
ไม่ต้องเป็นห้องพระหรือต้องจุดกำยานอะไรหรูหรานะ แค่มุมหนึ่งในบ้านที่เราจะไม่ได้ถูกรบกวนสัก10 นาทีก็พอแล้ว พอฝึกจนชำนาญแล้ว แม้แต่นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเราก็ทำได้
แค่นั้นเลย นึกว่าจะต้องมีอุปกรณ์เยอะแยะซะอีก แล้วเรื่องท่านั่งล่ะคะจำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเพชรจนขาชาไหม หลายคนน่าจะกังวลเรื่องนี้
ไม่จำเป็นเลยครับ นั่นเป็นภาพจำที่ทำให้คนไม่กล้าเริ่มเลย ข้อ 2 คือ นั่งในท่าสบาย จะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ โซฟาก็ได้ ขอแค่อย่างเดียวคือให้หลังตรงเข้าไว้
อ๋อ ทำไมเหรอคะ
เหตุผลสำคัญคือ ถ้าเรางอตัว หรือเอนหลังมากเกินไป สมองจะได้รับสัญญาณว่าได้เวลางีบแล้ว แล้วเราก็จะหลับไปซะก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เป้าหมายของเราคือการตื่นรู้ไม่ใช่การหลับครับ
อ่า เข้าใจแล้วค่ะ คือให้ร่างกายตื่นตัวแต่จิตใจผ่อนคลาย พอเราได้ที่นั่งสบายแล้ว ดิฉันว่าขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับมือใหม่น่าจะมาถึง คือจะทำยังไงให้หัวมันหยุดคิดเรื่องต่างๆ นานาได้
ใช่ครับ นี่คือด่านที่ 3 การเคลียร์ความคิดฟุ้งซ่าน ซึ่งหนังสือไม่ได้บอกให้เราห้ามคิดนะครับ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ให้เราหาสมอมาเกี่ยวจิตใจไว้ อาจจะเป็นการใช้มันตรา หรือคำสวดสั้นๆ ที่เราชอบ ท่องซ้ำๆในใจ หรือวิธีที่ง่ายที่สุด คือการเพ่งสมาธิไปที่วัตถุสิ่งเดียวตรงหน้า
เช่นอะไรได้บ้างคะ
อาจจะเป็นเปลวเทียน หรือแม้แต่การสังเกตลมหายใจของตัวเองที่ปลายจมูกก็ได้ครับ
แล้วถ้ามีความคิดอื่นแวบเข้ามาล่ะคะ เช่น เย็นนี้กินอะไรดี หรือพรุ่งนี้ต้องประชุมเช้า ซึ่งมันมาแน่ ๆ เราจะจัดการกับมันยังไง
นี่คือข้อที่ 4 เลยครับ ปล่อยวางความคิดที่สอดแทรกเข้ามา เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ตัวว่ากำลังคิดเรื่องอื่น ให้จินตนาการง่าย ๆ ว่า เรากำลังหยิบความคิดนั้นใส่กล่อง แล้วผลักมันออกโดยเบา
ไม่ต้องไปสู้กับมัน
ๆ ไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องไปหงุดหงิดหรือตำหนิตัวเองว่าทำไมไม่มีสมาธิเลย แค่รับรู้ว่ามันแวบเข้ามา แล้วก็ดึงความสนใจกลับมาที่สมองของเราอย่างนุ่มนวลทำแบบนี้ซ้ำๆ และสุดท้ายข้อที่ 5 คือฝึกการหายใจ เทคนิคง่ายๆที่หนังสือแนะนำคือ หายใจเข้าทางปากลึกๆ จนท้องป่อง
ค่ะ
กลั้นไว้สัก 5 วินาที แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางจมูกช้าๆ การหายใจแบบนี้จะไปกระตุ้นระบบประสาทที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายได้เร็วมากครับ
ของคนยุคนี้เลย คือเรื่องการนอนไม่หลับ หัวถึงหมอนแล้วแต่สมองยังวิ่งไม่หยุด ซึ่งในหนังสือบทที่ 6 มีเทคนิคที่ดิฉันว่าสร้างสรรค์และน่าสนใจมาก แทนที่จะให้เรานับแกะที่น่าเบื่อสุดๆ หนังสือกลับแนะนำให้เราสร้างสิ่งที่เรียกว่า ดินแดนในอุดมคติส่วนตัว หรือ personal utopia ขึ้นมา
ใช่ครับ นี่เป็นเทคนิคการใช้จินตนาการที่ทรงพลังมาก เพราะมันเปลี่ยนจากการพยายามหยุดคิดที่น่าหงุดหงิด มาเป็นการชี้นำความคิดไปในทางที่ผ่อนคลายแทน ขั้นตอนก็คือ เมื่อเรานอนในท่าที่สบายและพร้อมจะหลับแล้ว ให้หลับตาลง แล้วเริ่มจินตนาการถึงสถานที่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเราคนเดียวเท่านั้น
แต่มันไม่ยิ่งทำให้สมองเราฟุ้งซ่านกว่าเดิมหรอคะ การที่ต้องมานั่งสร้างโลกทั้งใบตอนที่ควรจะพักผ่อน
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ ตอนแรกอาจจะรู้สึกแบบนั้น แต่กุญแจสำคัญคือรายละเอียดที่ผ่อนคลายครับ ให้เราเริ่มใส่รายละเอียดที่ทำให้เรารู้สึกดีและปลอดภัยเข้าไป เช่น อากาศที่นั่นเป็นอย่างไร เย็นสบายหรืออบอุ่น บ้านที่เราอยู่ในนั้นหน้าตาเป็นแบบไหน
อืม
มีกลิ่นอะไรลอยมาในอากาศไหม อาจจะเป็นกลิ่นกาแฟหอมๆ หรือกลิ่นไอดินหลังฝนตก เฟอร์นิเจอร์ในบ้านสีอะไร นุ่มสบายแค่ไหน ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ
คือให้เราสร้างโลกส่วนตัวขึ้นมาในหัวเลย แล้วถ้าอยากได้อะไรก็ใส่เข้าไปได้หมดเลยเหรอคะ
ได้หมดเลยครับ ใส่รถสปอร์ตในฝัน หรือมีห้องสมุดส่วนตัวขนาดใหญ่ก็ได้ จากนั้นก็นำผู้คนที่เรารักหรือชื่นชมเข้าไปอยู่ในดินแดนนั้น แต่กุญแจสำคัญที่สุดของเทคนิคนี้ที่หนังสือเน้นย้ำคือ เราต้องทำข้อตกลงกับตัวเองว่า เราจะใช้จินตนาการนี้เฉพาะตอนจะนอนเท่านั้น
อ๋อ ห้ามเอาไปคิดเล่นตอนกลางวัน
เด็ดขาดครับ เพื่อเป็นการสร้างเงื่อนไขให้ร่างกายและสมองเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงสถานที่แสนสุขนี้กับการนอนหลับ พอเราเริ่มคิดถึงดินแดนนี้ ร่างกายก็จะรู้โดยอัตโนมัติว่า ถึงเวลานอนแล้ว ไม่นานเราก็จะหลับไปก่อนที่จะสร้างโลกของเราเสร็จด้วยซ้ำครับ
สุดยอดเลย เป็นวิธีที่สนุกกว่าการนับแกะเป็นล้านเท่าเลยค่ะ แล้วหนังสือยังพาเราไปในแง่มุมที่ลึกซึ้งกว่านั้นด้วย คือการทำสมาธิเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อผ่อนคลาย แต่เพื่อพัฒนาตัวเองเลย โดยใช้เทคนิคขององค์ทลายละมะที่อยู่ในบทที่ 9
ครับ นี่เป็นแบบฝึกหัดการสร้างภาพในใจเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในตัวเองที่ทรงพลังมาก เริ่มจากนั่งในท่าสบายๆ แล้วหลับตาลง ขั้นตอนแรกให้จินตนาการถึงตัวเองในเวอร์ชั่นที่แย่ที่สุด
โห
ตอนที่เราโกรธ หงุดหงิด ขี้อิจฉา หรือใจร้อน แล้ววางภาพนั้นไว้ทางด้านซ้ายมือของเราในจินตนาการ
แค่คิดก็น่าจะรู้สึกแย่แล้วนะคะ
ใช่ครับ และนั่นคือจุดประสงค์เพื่อให้เราเผชิญหน้ากับมัน แล้วในขั้นตอนที่ 2 ให้จินตนาการถึงตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่เราอยากจะเป็น ตอนที่เรามีความสุข สงบ มีเมตตา อดทน และให้อภัย แล้ววางภาพนั้นไว้ทางด้านขวามือของเรา
อืม
จากนั้นในแต่ละวันที่เราฝึกให้ค่อยๆ เติมรายละเอียดให้ภาพทั้งสองฝั่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสีหน้า ท่าทาง พลังงานที่แผ่ออกมาเป็นอย่างไร
เพื่อให้เราเห็นความแตกต่างของพลังงานด้านบวกกับด้านลบอย่างชัดเจนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เราจะรู้สึกได้ถึงพลังงานด้านลบที่น่าอึดอัดจากคนทางซ้าย และพลังงานด้านบวกที่อบอุ่นจากคนทางขวา เมื่อเราเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าเราอยากเป็นคนที่มีพลังบวกแบบคนทางขวา ขั้นตอนสุดท้ายคือ ให้เราค่อยๆ จินตนาการว่ากำลังขับไล่หรือผลักภาพตัวเองในด้านลบทางซ้ายออกไปให้ไกลจากความคิดของเรา
เป็นกระบวนการที่ต้องทำซ้ำๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นการตอกย้ำกับจิตใต้สำนึกว่าเราเลือกที่จะเป็นคนแบบไหน และเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในพฤติกรรมของตนเองในชีวิตจริงครับ
แต่หนังสือยังไปไกลกว่านั้นอีก โดยเสนอว่าสมาธิสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการเยียวยาร่างกายและจิตใจได้ด้วย อันนี้ฟังดูน่าทึ่งมากค่ะ
ใช่ครับ ในบทที่ 5 มีเทคนิคที่เรียกว่า การผ่อนคลายทั่วร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ซึ่งมีหลักการที่น่าสนใจมาก วิธีการคือให้นั่งในท่าสบายๆ อาจจะเหยียดขาไปข้างหน้า แล้วมีหมอนรองหลังเพื่อความผ่อนคลายสูงสุด
ค่ะ
จากนั้นให้หลับตาแล้วค่อยๆ นับถอยหลังจาก 10 ถึง 0 ช้าๆ เมื่อจิตใจเริ่มสงบ ให้เราเริ่มเพ่งสมาธิไปที่ส่วนต่างๆ ของร่างกายทีละส่วน เริ่มจากนิ้วเท้า ไล่ขึ้นมาที่ฝ่าเท้า ข้อเท้า ขา ลำตัว แขน มือ ไปจนถึงศีรษะและใบหน้า
แล้วเราต้องทำอะไรตอนที่เพ่งสมาธิไปในแต่ละส่วนคะ แค่รับรู้เฉยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่รับรู้ครับ แต่ให้เรากล่าวกับตัวเอง อาจจะในใจหรือพูดออกมาเบาๆก็ได้ครับ ว่านิ้วเท้าของฉันแข็งแรงดี หัวเข่าของฉันสมบูรณ์แบบ
อ๋อ เป็นการพูดเชิงบวกกับร่างกาย
ใช่ครับ เป็นการใช้วิธี affirmation กับร่างกายของตัวเองโดยตรง หนังสือชี้ให้เห็นว่าเทคนิคนี้ช่วยลดความเครียดได้อย่างมหาศาล ซึ่งความเครียดเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอลง
พอเราเครียดน้อยลงภูมิคุ้มกันก็ดีขึ้น
ถูกต้องครับ หนังสือยังระบุได้ว่ามีงานศึกษาที่พบว่า ผู้ป่วยมะเร็งที่ฝึกทำสมาธิเป็นประจำ มีแนวโน้มที่จะมีชีวิตยืนยาวกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ทำ
แต่ตรงนี้เราต้องย้ำให้ชัดเจนมากๆเลยใช่ไหมคะว่านี่ไม่ใช่การรักษาโรคโดยตรง
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้สำคัญที่สุด หนังสือย้ำอย่างหนักแน่นว่าไม่ได้บอกให้เราใช้สมาธิ แทนที่การรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันโดยเด็ดขาด
แต่ให้ใช้ควบคู่กันไป
ใช่ครับ ให้ใช้ควบคู่กันไป เหมือนเป็นทีมเดียวกัน เพื่อส่งเสริมกระบวนการเยียวยาตามธรรมชาติของร่างกายทำให้จิตใจเข้มแข็ง ลดความทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วย และพร้อมที่จะต่อสู้กับโรคได้ดีขึ้น
ค่ะ พอฟังเนื้อหาทั้งหมดจากหนังสือเล่มนี้แล้ว มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยจริง ๆ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า การทำสมาธิเป็นอะไรที่มากกว่าภาพจำเดิมๆไปมาก มันคือชุดเครื่องมือสำหรับดูแลสมองที่เป็นสากล มีรากฐานอยู่ในหลากหลายวัฒนธรรม และเต็มไปด้วยเทคนิคที่จับต้องได้ ซึ่งเราสามารถเลือกมาปรับใช้ได้จริง เพื่อรับมือกับความท้าทายในชีวิตยุคใหม่ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิตเลย
ใช่ครับ และถ้าจะให้สรุปหัวใจที่สำคัญที่สุดของการทำสมาธิที่หนังสือเล่มนี้ต้องการจะสื่อนะ ก็คือเป้าหมายของมันไม่ใช่การพยายามทำให้สมองว่างเปล่า ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนส่วนใหญ่
อืม จริงค่ะ
แต่คือการฝึกฝนการรับรู้และควบคุมความคิดของเราต่างหาก ให้เรารู้เท่าทันความคิดที่ผุดขึ้นมา แล้วเลือกที่จะจดจ่อกับสิ่งที่ต้องการ เหมือนกับการฝึกสุนัขให้เชื่อง ไม่ใช่การฆ่าสุนัขทิ้ง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก
หนังสือทิ้งท้ายเอาไว้ได้อย่างน่าขบคิดมากครับว่า มนุษย์เราใช้ศักยภาพของสมองไปเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็ก ๆ เท่านั้น และบางทีวิธีเยียวยาที่ดีที่สุดที่เราพยายามตามหาจากโลกภายนอก มันอาจจะซ่อนอยู่ในภายในตัวเราเองมาโดยตลอดก็ได้
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะคะ ในหนังสือได้พูดถึงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่าง Lucid Dream หรือการที่คนเรารู้ตัวและสามารถควบคุมความฝันของตัวเองได้
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้จากการฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จนทำให้เรามีสติรับรู้ที่เฉียบคมขึ้น แม้ในขณะหลับ นี่อาจจะเป็นเรื่องที่น่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าหากเส้นแบ่งระหว่างโลกแห่งความจริง กับโลกในจิตใต้สำนึกของเรามันไม่ได้ชัดเจนอย่างที่เราคิด การทำสมาธิก็อาจจะเป็นเหมือนประตูบานแรก ที่เปิดให้เราได้เข้าไปสำรวจดินแดนที่น่ามหัศจรรย์และทรงพลังที่อยู่ภายในตัวเราเองก็เป็นได้ค่ะ